ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง YouTube อ่าช่องของ KTW ขอนแก่นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีลูกค้าอ่าส่ง เป็นส่งเครื่องเข้ามาซ่อมที่ศูนย์ของเรานะครับผมก็ไปเปิดดูพร้อมกันเลยนะฮะ อ่าตัวนี้น่าจะเป็นอ่า สว่านกระแทกนะครับผม เป็นรุ่นอ่า H HP สามสามสามนะครับผมปรับสามระบบนะครับกระแทกได้ เดี๋ยวเราไปดูอาการเบื้องต้นกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงครับทีนี้ได้ส่งส่งมานะฮะ โอ้ นี่ฮะ อาการเบื้องต้นก็คือ ตัวนี้ปรับไปโหมดขันหรือว่าโหมดเจาะมันจะมันจะมาอยู่ที่โหมดกระแทกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ นี่ฮะลองลองดูโหมดเจาะธรรมดานะครับ อ่า ก็คือเจาะอยู่ดีๆแล้วก็มันสลับมาโหมดกระแทกเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวอ่า ชุดปรับเฟืองข้างในตัวนี้ก็คือชำรุดนะครับ ก็คือเฟืองน่าจะรูดนะครับผม ตัวนี้ก็คือแก้ไขไม่ได้ครับ ต้องต้องเปลี่ยนอ่าชุดเฟืองอย่างเดียวเลยนะครับ ชุดเฟืองเกียร์ตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ ของเราเป็นอะไหล่แท้ของ MAKITA นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอะไรก็ ติดต่อได้ครับที่ศูนย์ สี่ สาม สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับ แล้วเป็น ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น KTWLINE หกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ นี่นะ ช่วงนี้โปรโมชั่นของเราก็มีก็คือค่าอะไหล่เราลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ก็คือจะได้เปลี่ยนตัวอ่านี่ฮะ ชุดเฟืองตัวนี้นะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนก็ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ครับผมอันดับแรกนะครับเราต้องถอดหัวตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็คือหัวจับดอกนะครับ เป็นน็อตอ่า น็อตหัวแบนนะครับผม ตัวนี้อย่าลืมนะครับเป็นอ่าน็อตเกลียวเกลียวซ้ายนะครับ ก็คือถ้าจะออกเราต้องขันเข้าอีกทางหนึ่งนะครับผมขันสวนทางกันนะครับ นี่นะฮะ น็อตเกลียวซ้ายนะครับผม แล้วก็หาอะไรมาคาบนี้แล้วก็ตีหัวออกนะครับ ก็คือ นะครับนั่นเราก็ค้อน ค้อนตีนี้ออกเลยครับ ครับผม ผมก็ขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับถ้าท่านใดอยากรู้วิธีถอดหัวก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผม อ่ะนี่นะครับ สำหรับอ่า ที่ถอดหัวแล้วนะครับผมจะอยู่ลักษณะนี้นะฮะ ต่อไปก็ ถอดอ่าน็อตทุกตัวเลยนะครับผม นี่นะครับผมถอดแล้วก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็ดึงตัวปรับเกียร์หนึ่งเกียร์สองออกมาครับผม สไลด์ออกมาด้านข้างนะครับ แล้วก็ถอด ชุดตัวนี้ออกเลยนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ดึงออกจากมอเตอร์เลยนะครับ นี่นะฮะ แค่นี้ครับผม ถ้าอย่างนี้ก็คือรูดแล้วนะครับ ตามจริงอ่าตัวนี้ถ้าหมุนจากด้านหน้าจะหมุนไม่ได้นะครับต้องต้องหมุนขับจากด้านมอเตอร์ด้านนี้ด้านเดียวนะครับผมถึงจะหมุนได้นะครับ ถ้ามือหมุนจากด้านหน้าได้แสดงว่าเฟืองนี้รูดแล้วนะครับผม นี่นะฮะอะไรของเรา นี่ฮะเห็นไหมครับตัวใหม่สังเกตว่าเอามือหมุนจากด้านหน้าก็คือหมุนไม่ได้ครับจะล็อกจะล็อกเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือเฟืองใหม่นะครับผม ถ้าตัวเก่าตัวนี้จะหมุนได้นะครับมันจะฟรีอย่างนี้ก็คือเฟืองเฟืองตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็คือเสียแล้วนะฮะ นี่ฮะสำหรับอะไรตัวใหม่ของเราเป็นของแท้ MAKITA ครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ครับผมที่ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับ ตัวนี้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดให้อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของ MAKITA นะครับ อ่าวิธีการใส่นะครับผมก็ดู นี่ฮะจะมีเส้นตรงตัวนี้ก็คืออยู่ตรงกลางนะครับผมนี่ ตรงกลางก็คือกลางเส้นนี้นะครับ แล้วก็ใส่กับมอเตอร์ก่อนเลยนะครับ หมุนยังไงก็ได้ให้ให้เฟืองกับมอเตอร์เข้ากันนะครับผม อ่าอย่างนี้ก็คือสนิทแล้วนะฮะแล้วก็วางลงไป พยายามบิดหาอ่า เข้าล็อกพอดีนะครับ เนี่ยตรงนี้จะสนิทกันพอดีนะฮะ ด้านนี้นะครับ รอยต่อตรงนี้ก็คือสนิทกันลงพอดีนะครับ อ่าต่อไปก็เป็น ตัวปรับเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับ ก็คือจำไว้เลยครับเกียร์หนึ่งจะอยู่ด้านหน้าเสมอนะครับผมจะอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้นะฮะ เกียร์สองอยู่ข้างหลังนะครับผม วางเข้าไปจะมีร่องตรงนี้นะครับเราดันเข้าไป ก็ปรับมันอยู่ในโหมดเกียร์หนึ่งก่อนนะครับผม นี่ฮะ ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการประกบเข้า ตรงนี้นะฮะ ให้มันลงสนิทกันนะครับแล้วค่อยขันน็อตนะครับผม เช็คดูทุกตัวนะครับอ่า รอยต่อทุกตัวต้องสนิทกันก่อนนะครับถึงจะ ขันน็อตได้นะฮะ แล้วก็ปรับดูนะครับหมุนดู โอเคนะครับปรับเกียร์ได้ โอเคนะครับแล้วก็ ล็อกน็อตทุกตัวเลยนะครับผม เนี่ยเช็ครอบนะครับผม ปรับเกียร์ดูนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็ปรับ step นี้ดูนะครับได้สาม step โอเค ทุกตัวปรับรอบได้หมดนะครับผม ต่อไปก็เป็นลองกันเป็นการลองนะครับผมเอาแบตเตอรี่ใส่นะฮะ ลองกดดูนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สอง นี่เราลองกระแทกดูได้นะครับผม ลงพื้นเลยนะฮะ ตัวนี้โหมดกระโหมดกระแทกนะครับ ได้แล้วนะครับ ธรรมดานะครับ ต่อไปก็ เอาหัวนี้ใส่เลยนะครับ พอนั่นแล้วก็ อย่าลืมน็อตตัวนี้นะครับผมจะเป็นน็อตล็อกหัวนะครับเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะครับผมที่เคยถอดตอนแรกนะครับ ก็ขันย้อนทิศทางนะครับผม ดูนะฮะ วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอะไหล่ของ MAKITA แท้นะครับผมก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับผมเบอร์โทรนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ